สวัสดีตอน1 ทุ่มนะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะพี่แป้งชมสอนน้องๆรับมงกุฎสีทองไปใครยังไม่ได้ไปดูไปดูด้วยนะ มีน้องๆคนไหนรู้จักแบรนด์ Hyundai บ้างคะและของฟรีชิ้นนี้นะคะ เป็นหุ่นยนต์จากแบรนด์ Hyundai ค่ะ เขาแจก 5,000 ชิ้น ซึ่งคนเล่นใน map นั้นน้อยมากๆเลยนะคะน้องๆไม่ถึง 40 คนด้วยนะคะน้องๆมีโอกาสที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้างเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันนะคะว่าทำยังไง เมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะพาไปดูค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างให้น้องๆเดินตามพี่แป้งมาเลยซึ่งข้างหน้านะคะ จะมีวงล้ออยู่ใช่ค่ะน้องๆน้องๆจะต้องทำการหมุน spin นะคะเพื่อให้ได้ของฟรีและของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมีโอกาสออกแค่ 5%เท่านั้น และการที่น้องจะหมุนวงล้อได้เนี่ยน้องๆจะต้องไปเล่น obby เพื่อเอาตั๋วสีทองมานะคะมาหมุน spin ตรงนี้นี่เอง ประตู obby เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 อันนะคะน้องๆเลือกเข้าอันไหนก็ได้ค่ะพอเข้าไปแล้วนะคะน้องก็เลือก map ว่าน้องๆเนี่ยอยากจะเล่น map ไหนนะคะ เป็นการโหวตและเมื่อเข้ามาแล้วนะคะน้องๆก็ทำการเล่น obby แบบทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่มีอะไรยากนะคะ แต่ในระหว่างที่น้องๆจะต้องเล่นเนี่ยน้องๆจะต้องเก็บตั๋วสีทองด้วยนะคะ การเล่น1ครั้งนะคะ obby เนี่ยน้องๆจะได้ตั๋วสีทองมาทั้งหมด 6 ใบค่ะ ซึ่งในระหว่างทางที่น้องๆกระโดดไปเนี่ยมันจะมี drop ให้น้องๆเห็นอยู่แล้วนะหาง่ายมากๆนะคะจากนั้นเนี่ยพอน้องๆเนี่ยเล่นจบปั๊บแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ตั๋วครบ 6 อันแล้ว ให้น้องๆนะคะ กลับมาหมุนวงล้อก็ได้ค่ะ หรือว่าน้องๆเนี่ยจะไปเล่น obby เพิ่มก็ได้นะคะ เพราะทุกครั้งที่เราจะต้องหมุน spin เนี่ยเราจะต้องใช้ตั๋ว1ครั้งต่อ 1 ใบสีทองนะคะ ฉะนั้นการที่น้องจะได้เนี่ยอาจจะต้องเล่น obby หลายรอบเพื่อเอาตั๋วมาเยอะๆนะคะน้องๆแล้วค่อยหมุนทีเดียวก็ได้ค่ะใครที่อยากได้ทำตอนนี้เลยนะ